นี่นะคะ ทุกๆเย็นพี่พีจะมาทำอาหาร ให้เพื่อนนะคะ สมัยเรียนมหาลัยนะรูมเมทเก่านะ นี่และกับแฟนของเขานะดีนะผัวของเขานะ <laughs> ทีนี้ย้ายมาอยู่ระยองค่ะ ก็ทำอาหารให้เพื่อน และตัวเองด้วย วันนี้ทำ หมูพริกไทยพริกเหรอน้ำมันหอย เอ้ย หมูพริกไทยพริกน้ำมันหอย กระเทียมหมูคั่วพริกเกลือเอ้ยไม่ใช่หมูคั่วกระเทียม น้ำมันหอยเหรอ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มีอะไรใส่ก็ใส่เอาไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วย นี่ก็เป็นหมูกระเทียม หมูกระเทียม นี่ ผัดหมูกระเทียมนะคะ ต้องใส่เกลือไหมเนี่ย อุ้ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง มีความนัวด้วยนะจ๊ะ ใส่ไม่ทันนะใส่เทริยากิไปด้วย กลายเป็นหมูกระเทียมเทริยากิซอสนะคะ อร่อยไหมไม่รู้ มาดูกัน